DiNatale นี่คือตำนานกองหน้าชาวอิตาลี ที่เรื่องราวการค้าแข้งของเขา น่าประทับใจและน่าเอาเป็นแบบอย่างมาก เขาเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความซื่อสัตย์ ความจงรักภักดี และความพยายามอย่างไม่ย่อท้อ ที่ไม่ได้หวือหวาตั้งแต่ต้น แต่ยิ่งนานวันยิ่งเปล่งประกาย ดีนาตาเล่ ชายผู้เป็นหัวใจของอูดิเนเซ่ ดีนาตาเล่เกิดเมื่อปี 1977 ที่เมืองนาโปลี แต่เส้นทางฟุตบอลของเขากลับมาสร้างตำนานที่สโมสรเล็กๆ อย่างอูดิเนเซ่ จุดเริ่มต้นที่ไม่ธรรมดา เขาเริ่มค้าแข้งกับทีมระดับล่าง แล้วค่อยๆไต่เต้าขึ้นมา จนกระทั่งย้ายมาอยู่กับอูดิเนเซ่ในปี 2004 ตอนที่เขามีอายุ 27 ปี ซึ่งถือว่าค่อนข้างช้าสำหรับการเป็นซูเปอร์สตาร์ ปฏิเสธยักษ์ใหญ่เพื่อรักเดียว